มาเตือนกันเลยเรื่องของความสวยความงามรวมถึงค่านิยมของวัยรุ่นยุคใหม่ที่จะต้องมีฟันเรียงขาวสวยนะคะแล้วก็บางคนก็เลือกที่จะใช้วิธีการจัดฟันนั่นเองเป็นข่าวกันมาบ่อยครั้งกับค่านิยมผิดๆในเรื่องของการไปจัดฟันแฟชั่นซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยมีข่าวกันเยอะที่เจ้าหน้าที่เนี่ยตามไปทลายแหล่งทำฟันแฟชั่นเถื่อนนะคะซึ่งก็ส่งผลถึงขั้นเนี่ยมีผู้เสียชีวิตมาแล้วและบางครั้งเนี่ยค่ะภาพที่เห็นออกมาแบบนี้เนี่ยการจัดฟันแบบนี้ก็สังเกตได้เลยว่าลักษณะการเรียงตัวของฟันเนี่ยมันผิดปกติก็คือแทนที่มันจะโค้งแบบตามรูปปากของเรากลายเป็นเรียงเป็นเส้นตรงแบบนี้
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ก็คาดว่าอาจจะมาจากการจัดฟันแบบผิดวิธีหรือเปล่านะคะ
ก็คือ เหมือนกับเป็นการโฆษณาชวนเชื่อว่าใช้อุปกรณ์ในการจัดฟันแล้วฟันเนี่ยจะเรียงเป็นระเบียบสวยงามผมเจอวัยรุ่นบางคนนะครับฟันสวยอยู่แล้วขาวอยู่แล้วแต่ยังไปซื้ออุปกรณ์พวกนี้มาใส่
ค่ะ ค่ะ
ไปใส่พวกนี้เพื่อที่จะว่าเวลายิ้มแล้วเนี่ยจะเห็นเหล็กดัดฟัน
เห็นเป็นสีๆอย่าง
ค่ะ
เห็นเป็นสีสีเพราะว่า
นี้จะได้เหมือนเพื่อน
มันมีสีเหลืองสีเขียวสีแดงสีส้มเชื่อว่าใส่แล้วสวย
ค่ะ
ค่ะแต่จากภาพนี้เนี่ยจะเห็นได้ว่าสุดท้ายเนี่ยมันสวยได้ไม่นานฟันมันเรียงผิดปกติไปแล้วอะค่ะก็เลยทำให้ทีมข่าวของเราตัดสินใจที่จะไปเจาะลึกต่อเพราะว่าตอนนี้เนี่ยแฟชั่นจัดฟันเถื่อนที่เราเห็นตามตลาดนัดอะไรต่างๆเนี่ยมันเริ่มหายไปเพราะว่าตำรวจจับเยอะมันลามไปสู่โลกไซเบอร์ก็คือมีการขายอุปกรณ์จัดฟันผ่านทางแฟนเพจ
ครับ ฮะ
Facebook นะคะให้ผู้ซื้อซื้ออุปกรณ์จัดฟันราคาถูกๆหลักร้อยเองนะคะกลับไปจัดกันเองที่บ้านแล้วคิดดูว่ามันจะอันตรายขนาดไหนเราจะไปเจาะลึกจากรายงานพิเศษกันเลยเรื่องนี้นะคะกับคุณภัยจิตพานนท์ค่ะ
ครับ
อุปกรณ์ชุดจัดฟันแฟชั่นเหล่านี้ถูกนำมาโฆษณาและซื้อขายกันในโลกโซเชียลเน็ตเวิร์กอย่างแพร่หลาย วัยรุ่นจำนวนมากต่างให้ความสนใจ เพราะสนนราคาที่ถูกตั้งแต่ 500 บาทจนถึง 700 บาท และยังบริการจัดส่งสินค้าถึงบ้าน พร้อมทั้งสอนวิธีการจัดฟันแฟชั่น โดยอ้างว่าอุปกรณ์ทั้งหมดเป็นอุปกรณ์ที่ทางการแพทย์ใช้เพื่อจัดฟันเช่นกัน แต่จากการตรวจสอบเราพบว่าผู้จำหน่ายอุปกรณ์เหล่านี้ไม่ใช่ทันตแพทย์ทำให้เกิดคำถามว่าการซื้อขายอุปกรณ์ลักษณะนี้จะเกิดอันตรายกับผู้บริโภคได้หรือไม่ ทันตแพทย์ภัทรพลรุ่งจิรารัตน์เจ้าของคลินิกทำฟันแห่งหนึ่งเล่าว่าเคยถูกนำภาพประกอบในการรักษาฟันไปแอบอ้างในแฟนเพจที่มีการโฆษณาขายอุปกรณ์จัดฟันแฟชั่น โดยที่ผู้ขายนั้นไม่ใช่แพทย์ ทันตแพทย์ภัทรพลยังเปิดเผยว่ามีคนไข้จำนวนมากที่มาปรึกษาเรื่องการแก้ไขรูปฟันหลังมีปัญหาจากการจัดฟันแฟชั่น โดยปัญหาที่พบบ่อยสุดคือรูปฟันมีการเรียงผิดปกติ บางรายสามารถแก้ไขได้ แต่บางรายไม่สามารถแก้ไขได้อีก
นะครับว่าสิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยนอกจากฟันที่มันจะเรียงตัวกันแบบสเปซสปะแล้วนะครับดูขอบเหงือกต้องบอกว่ามีหลายรูปแบบมากนะครับมีตั้งแต่เบาๆก็อย่างเช่นฟัน เกมากขึ้นกว่าเดิมนะครับ หนักขึ้นก็คือเกมากขึ้นกว่าเดิมจนกระทั่งมันไม่หลงเหลือสภาพความเป็นแนวของฟันเลยก็มีนะครับแล้วก็ส่งผลไปจนถึงกระดูกข้อต่อขากรรไกร น้องๆที่มาเนี่ยได้รับความทรมานมากจากการปวดกรามนะครับอ้าปากหุบปากเนี่ยจะมีเสียงคลิกๆหน้าหูหรือบางทีเนี่ยก็คือไม่สามารถอ้าปากได้เลย
ทันตแพทย์ระบุว่าอันตรายที่เกิดจากการจัดฟันแฟชั่นพบได้หลายส่วน
ปวดทรมานมาก
ทั้งจากการใช้เครื่องมือที่ไม่สะอาดเพียงพอทำให้มีโอกาสติดเชื้อโรคได้หลายอย่าง เช่นไวรัสตับอักเสบ วัณโรค เพราะวัสดุที่ใช้จัดฟันแฟชั่นที่มีคุณภาพต่ำ มักปนเปื้อนสารเคมีรุนแรงที่จะเข้าไปสะสมในร่างกาย จนก่อให้เกิดอันตรายหรือกระตุ้นให้เกิดอาการแพ้ตามมาได้ โดยเฉพาะลวดที่ใส่เข้าไปในช่องปาก หากปรับแต่งโดยผู้ที่ไม่มีความรู้จะทำให้เกิดแรงกดตัวฟันมากเกินไป จนทำให้ฟันเคลื่อนผิดตำแหน่ง ไม่เป็นระเบียบ มีอาการปวดฟันมาก มีฟันตายและเปลี่ยนเป็นสีคล้ำ หรือมีรากฟันละลาย จนถึงขั้นต้องถอนฟันซี่นั้นออกไป
ถ้ามองแค่ปัญหาภายในช่องปากก่อนนะครับก็คือ ฟันมีได้รับผลเสียจากอะไรครับจากหนึ่งคือจากตัวอุปกรณ์จัดฟันแฟชั่นเนี่ยที่มีราคาถูกและไม่ได้คุณภาพนะครับ ที่เขาเอามาติดให้เราเนี่ยซึ่งตรงนี้เนี่ยแน่นอนว่ามันอยู่ในช่องปากเรา มันก็เหมือนกับว่าเราทานอะไรทุกวันทุกวันทุกวันมันก็ดูดซึมเข้าสู่ร่างกายเราทุกวันทุกวันซึ่งก็จะส่งผลเสียให้กับร่างกายเราได้
มีสิทธิ์ที่จะ ฟันเนี่ยจะหลุดนะคะรากฟันเนี่ยอาจจะหลุดทะลุ กระดูก เนี่ยนะคะกระดูก สันเหงือกเนี่ยค่ะออกมา ก็อาจจะทำให้ต้องถูกถอนฟันได้ แล้วถ้ารุนแรงก็อาจจะทำให้ฟันตายต้องรักษารากได้นะคะ อันตรายมากเลยค่ะ ก็ไม่อยากให้ทำเองนะคะ
รองศาสตราจารย์ทันตแพทย์หญิงสมใจสาตราวาหะ ประธานกรรมการที่ปรึกษาสมาคมทันตแพทย์จัดฟันแห่งประเทศไทยระบุว่า การจัดฟันแฟชั่นไม่ใช่การรักษาทางทันตกรรม แต่เป็นการพยายามใส่เครื่องมือเข้าไปในช่องปาก เลียนแบบการจัดฟันที่ทันตแพทย์ใช้ในการรักษาผู้ป่วย โดยผู้ที่ไม่ใช่ทันตแพทย์ ซึ่งโดยปกติแล้วผู้ที่จะสามารถจัดฟันให้คนไข้ได้ ต้องมีความรู้ในเรื่องของการจัดฟันโดยเฉพาะ
จัดฟันเนี่ยโดยทั่วไปก็เกิดจากความจำเป็นนะคะ ฟันซ้อนเก ฟันห่างหรืออะไรเงี้ยมีความลำบากในการ บดเคี้ยวนะคะ แปรงฟันลำบากทำให้ฝันผุอะไรเนี่ยถึงจะจัด แต่นี่คนที่จะไปจัดฟันเนี่ยก็จะต้องรู้นะคะ รู้ กายวิภาคของกระดูกขากรรไกรรู้คุณสมบัติว่าส่วนไหนอย่างเช่นตรงไหนของกระดูกเบ้าฟันที่จะรับแรงแล้วจะทำให้เกิดการเคลื่อนฟัน ต้องใช้แรงมากน้อยแค่ไหนใช่ไหมฮะขั้นตอนของการจัดฟันจะมีอะไรบ้าง เช่นการจัดระดับฟันนะคะการเคลื่อนที่ฟันซี่ไหนซี่ไหนเป็นยังไงอะไรเงี้ยต้องรู้ละเอียด
ปัจจุบันแม้กระทรวงสาธารณสุขจะออกมาประกาศเตือนถึงอันตรายจากการดัดฟันแฟชั่นที่วางขายทั่วไป ว่ามีสารปนเปื้อนหลายชนิด เช่นตะกั่ว ซิลิเนียม โครเมียม สารหนู และอื่นๆ ซึ่งหากสะสมในร่างกายในปริมาณมาก ก็จะก่อให้เกิดผลต่อไตทำให้ไตวายถึงขั้นเสียชีวิตได้ แต่น่าแปลกใจว่านอกจากการวางจำหน่ายตามท้องตลาดโดยทั่วไปแล้ว ปัจจุบันการจัดฟันแฟชั่นยังลุกลามไปจำหน่ายบนโลกโซเชียลเน็ตเวิร์ก ไพจิตร พานนท์ เช้านี้ที่หมอชิด รายงาน
ก็ต้องย้ำนะคะว่าที่เห็นอยู่นี้เนี่ยเป็นการจัดฟันถ้าหากว่าไปเจอในแฟนเพจเนี่ยส่วนใหญ่แล้วผู้ขายเนี่ยก็คือไม่ได้เป็น
ค่ะ
อืม
ทันตแพทย์นะคะเพราะฉะนั้น
ค่ะ อืม
อันตรายเคยเป็นข่าวใหญ่ขึ้นหน้าหนึ่งมาแล้วหลายครั้งกรณีที่มีเด็กเนี่ยไปจัดฟันเถื่อนซื้ออุปกรณ์มาจัดเองแล้วถึงขั้นเสียชีวิตนะคะ
ค่ะเพราะว่าบางทีมันเกิดการติดเชื้อในช่องปากนะคะคือเขาจะใช้สีสันสดใสนะคะหลากหลายสีให้เลือกรวมไปถึงรูปแบบการ์ตูนบ้างเป็นลายดอกไม้บ้างอันนี้เนี่ยก็อาจจะเป็นการล่อใจวัยรุ่นเนี่ยให้อยากจะไปจัดแบบนี้นะคะ
ครับที่สำคัญคือราคาถูกแต่ว่าจริงๆแล้วนะครับทุกวันนี้นะครับในประเทศไทยนะครับมีหมอเฉพาะด้านที่มีความชำนาญและมีความรู้ในการจัดฟันอย่างถูกวิธีและปลอดภัยไม่ถึง500คนทั่วประเทศนะครับเพราะฉะนั้นจริงๆแล้วที่เหลือนะครับคนที่มาจัดฟันให้เราเนี่ยมีความรู้เฉพาะด้านหรือไม่เพราะว่าการที่จะเรียนจัดฟันได้เนี่ยต้องจบทันตแพทย์มาก่อนและ
ค่ะ
ค่ะ
ต้องไปเรียนเพิ่มเติมในวิชาสาขาที่เกี่ยวข้องกับด้านการจัดฟันโดยเฉพาะจึงไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับที่คนที่จะมาทำเรื่องนี้เนี่ยจะมีความเชี่ยวชาญเฉพาะด้าน
ค่ะ ค่ะก็คิดดูว่าขนาดทันตแพทย์เองเนี่ยถ้าหากไม่ได้เรียนเชี่ยวชาญเฉพาะด้านมาจริงๆแล้วโดยหลักการยังจัดฟันไม่ได้เลยนะคะ
ค่ะ
ครับ
ต้องเป็นทันตแพทย์บวกกับไปเรียนเฉพาะด้านมาด้วยเท่านั้น
ค่ะเพราะว่าจริงๆการจัดฟันเนี่ยต้องอยู่ในความดูแลของหมอฟันอย่างใกล้ชิดด้วยเพราะว่าไม่ใช่จัดแล้วจัดเลยก็ต้องคอยไปพบคุณหมออยู่บ่อยๆนะคะ
ครับ สวยแต่เสี่ยงคุ้มหรือไม่ต้องลองพิจารณาดีๆนะครับ